น้องน้องเพื่อนพี่ชอบน้อง น้องน้องเพื่อนพี่ชอบแน่ น้องน้องอย่าเพิ่งไปไหน หยุดคุยกับเพื่อนพี่ก่อนสักนาที น้องน้องเพื่อนพี่ชอบน้อง น้องน้องเพื่อนพี่ชอบ มากหรือเปล่าที่ยังไม่มีใคร ให้โอกาสเพื่อนพี่ได้ไหม ตอนเช้าก็ไม่รีบไปเข้าเรียนแต่ก็รีบมารอน้องเขาผ่านหน้าโรงเรียนหนังสือหนังหาก็ไม่เคยจะอ่าน status น้องดูไม่เคยขาด อาคารเรียนก็ไม่ได้ใกล้กันแต่มึงก็เดินไปส่องน้องเขายังกะมันใกล้กันนะทุกเย็น16 นาฬิกายังมองเห็นหมา มานั่งรอให้น้องเขาเดินผ่านมาก็ได้แต่มองดมกลิ่นแต่ไม่ได้เดินเข้าไปหาเพื่อนละเซ็งชิบหายไม่รู้จะช่วยยังไงวะ ถึงเวลาที่ต้องลองช่วยมันหรือเปล่าถึงเวลาที่ต้องลองให้คุยกันดูไหม ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงไม่ได้ใจคงต้องรวมพลังและช่วยมันตะก่อน น้องน้องเพื่อนพี่ชอบน้อง น้องน้องเพื่อนพี่ชอบนะ น้องน้องอย่าเพิ่งไปไหน หยุดคุยกับเพื่อนพี่ก่อนสักนาที น้องน้องเพื่อนพี่ชอบน้อง น้องน้องเพื่อนพี่ชอบมากหรือเปล่าที่ยังไม่มีใคร ให้โอกาส เพื่อนพี่ได้ ไหม
สวัสดีครับ ผมเบนซ์นะครับจาก Kicks Records นะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผม เพลงที่เบนซ์ร้องไปเมื่อกี้นะครับชื่อเพลงว่าน้องน้องเพื่อนพี่ชอบนะครับเล่นโดยกีตาร์ตัวนี้เลยนะครับ Aldernico1 นะครับเป็นทรง Tele นะครับรอบนี้ที่เบนเล่นไปดูใน IG ได้นะครับเบนจะ ทำเพลงลง IG เยอะก็จะใช้กีตาร์ตัวนี้แหละครับผมก็ความประทับใจของเบนซ์กับกีตาร์ตัวนี้นะครับ จริงๆตัวนี้ตอนที่เบนซ์ได้เอาไปเล่น สดนะครับครั้งแรกคือประทับใจในเรื่องของ สีมีความแปลกใหม่คือตัวสีทองมันตัดกับตัวสีฟ้าแล้วก็สีต่างๆที่มีของในรุ่นนี้นะครับคือ Umeda นะครับ Aldernico นะครับเรื่องของตัวไม้เนี่ยเบนชอบมากคือเบนเป็นคนชอบกีตาร์ที่ตัวไม้ค่อนข้างจะ ไม่มีความแบบว่าสักหรือว่าอะไรที่มันแบบ ทำให้รู้สึกแบบเวลาสไลด์อะครับเพราะว่าเบนจะเล่นแบบ สไลด์อะไรอย่างเงี้ยเยอะมันจะ smooth สำหรับเบนมากครับตัวนี้ที่เบนรู้สึกปลื้มกับมันมากนะครับ แล้วก็ที่ปลื้มที่สุดเป็นทรงผมใช้คำว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆมินิมอลนะครับ ดูน้อยแต่มากเรียบแต่หรูแล้วก็นี่เป็นความประทับใจของเบนกับกีตาร์ตัวนี้ครับ ครับก็อยากฝากนะครับเบนซ์กับ Music Plant นะครับก็ยังจะมีการทำเพลงด้วยกันอีกนะครับอยากให้ทุกคนมาคอยดูกันนะครับแล้วก็คอยติดตามแล้วก็อาจจะมีกีตาร์รุ่นไหนออกมาใหม่ๆนะครับเบนซ์ก็จะมาเล่นร้องเพลงให้ดูกันอีกเรื่อยๆนะครับยังไงขอบคุณมากครับ